ก่อนจะไปรับชมนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับเจ๊น้ำการค้านะครับเพื่อนๆเติมโดยใช้ ID Password นะครับรับเติมเกม Slam Dunk ถูกกว่าเติมเองนะครับ สำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับแต่ไม่รู้จะเติมยังไงก็แนะนำเพจนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ครับเพื่อนๆผมจะมาเล่นฟุคุดะครับฟุคุดะสายส่งหัวใจนะฮะ <laughs> งงครับส่งหัวใจคืออะไรนะก็คือแบบยิงเข้าแล้วแบบส่งหัวใจฮะเพื่อนยิงเข้าก็ส่งหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเอาฮาครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยไงแบบเพื่อนๆในทีมเนี้ย ทีมเรามีอันใหญ่ ZXI นะครับสวัสดีด้วยนะครับขออนุญาตอัดคลิปด้วยนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะ โอเคเช็คตัวกันหน่อยครับฝั่งผมนะครับจะมีฟุคุดะมิซึอิแล้วก็วอซึมิจุนนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีจุนมากิแล้วก็ลุคาวะนะครับเพื่อนๆ โอเค ใครจะจัมบอลได้ฮะ ระหว่างจุนเขากับจุนเราน่าจะเป็นจุนเรานะครับเพราะว่าดูจาก skin แล้วนะฮะ เกี่ยวอะไรวะ โอเคครับ เล่นที่สนามโชโฮคุนะฮะ ส่งมาเพื่อนจำไม่ได้ ฟ้าบได้ครับซีมิซี่ชุดไม่ได้ครับลูกนี้มาไอ้ฟุกุดะขึ้นไปแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ส่งหัวใจฮะ ส่งหัวใจนี่ ครับไม่ได้ส่งหัวใจอะไรส่งให้เพื่อนไงว่าโอ้โหส่งสวยมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาว่าให้จุนมาครับจุนดัง แล้วโอ้โห มิซี่ ตามไม่ทันนะเมื่อกี้ ให้มาฟุกุดะฟุกุดะยังไงโอ้โหแม่งกระโดดกันหมดเลยครับ อุ้ยเรามิซี่3แต้มลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับจุนเก็บได้ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วโอ้โหสวยมากฟุกุดะลูกนี้ลงไหมแล้วเรียบร้อยครับ4แต้มจากฟุกุดะครับแล้วก็ส่งหัวใจไปอีกเช่นเคยครับ ส่งให้เพื่อนไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนแบบส่งสวยนะครับแล้วลูกเขาว่าขึ้นไป1แล้วไม่เหลือครับโอ้โห 4-4 แล้วครับตอนนี้ ชันบล็อกจุด2มิซี่อุ้ยลูกนี้เสี่ยงตายมากครับอุ้ยแล้วแต่ลงเฉยเลย ส่งหัวใจครับ <laughs> ส่งหัวใจอย่างเดียวครับลูกเขาว่าให้จุนไหมครับจุนโอ้โห ลูกเขาว่ายังคงวนเวียนอยู่อุ้ยแล้ว ผมล้ม แต่จุนเก็บได้ครับนี่ไว้ใจเพื่อนไงก็เลยล้มให้เลยครับแล้วมิซี่ครับหมุนขวาไม่ส่งครับ แต่ส่ง ให้ฟุคุดะวนเวียนอยู่ครับ ทำแต้มกันไม่ได้นะครับโดนบีบอย่างเดียวเลยครับเนี่ยแล้วโดนตบครับ โอ้โหลูกนี้สวยดิ หมุนหนึ่งทีครับหมุนเพื่อความเท่ให้จุนมาขอเพื่อนสวยมากลูกนี้ไม่เหลือแล้วแหละ ไม่ลงฮะโอ้โหจบเลย มากิ ใช่ไหมครับลูกเขาว่าอุ้ยเกือบล้มแต่เมื่อกี้มิซี่ล้ม สวยครับจุนเมื่อกี้เราบอกเราบล็อก2ไม่ใช่เหรอทำไมเพื่อนยังบล็อก2อีกอะถ้ามา1เมื่อกี้ก็คือเข้าเลยนั้นอะโอ้แล้วสเต็กครับเรียบร้อยครับโอ้โหหมุนตัวหนึ่งทีแล้วชูตามสไตล์ฟุคุดะฮะ โหฟุคุดะสายส่งหัวใจนะครับอุ้ยล้มลูกนี้แต่ไม่ใช้อันติว่ะ อุ้ยลูกนี้เข้าไหมอะ เรียบร้อยครับโหไม่โล่งยังจะได้อีกเหรอ มิซี่ถือบอลครับ จะ3แต้มไหมครับหมุนไปทางซ้ายแล้วชูตเร็วเลยฮะ โอ้โหแล้วลงด้วยครับโอ้โหนี่ส่งหัวใจให้ไปอีกดอกครับ <laughs> รู้เขาว่าแบบ3ขีดละ อุ้ยลูกนี้จุนให้ลูกเขาว่าไหมครับลูกเขาว่ารู้สึกจะหงุดหงิดกับมากินะฮะ แบบเอาโหแล้วเรียบร้อยฮะเหลือเวลาอีก2นาทีนะครับ นำอยู่ห่างคะแนน4คะแนนครับโอ้โหแล้วลูกนี้มั่วไปหน่อยครับโดนจุนบล็อกเต็มๆหน้าเลยครับแล้วลูกเขาว่าเข้าไปก็สวยดิลูกนี้โอ้โหนัดจังหวะกันไว้แล้ว ให้มามากิครับมากิจะทำแบบเดิมไหม ให้ลูกเขาว่ามาลูกเขาว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วโอ้โหปื้มบล็อกได้ครับลูกนี้บล็อกไป2เลยครับโอ้โหจนผิดกติกาแล้วเรียบร้อยสวยมากครับ <laughs> ลูกเขาว่าหงุดหงิดแล้ว แล้วอุ้ยลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับเก็บได้ครับฟุกุดะฟุกุดะจะเข้าไปไหมส่งให้เมสซี่ก่อนจุนหลอกส่งสวยมากครับลูกนี้แล้วโอ้โหนี่ท่าใหม่ครับเพิ่งอัพมาโชว์ซะหน่อยอะแล้วเรียบร้อยครับเป็นท่าแบบที่แบบตลกมากเลยนะแบบเหมือนแบบมันกำลังทำท่าแบบวิทยาแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อุ้ย โอ้ยสวยมาก ผมมีอันติละ เมสซี่ไม่ชูด้วยครับสวยมากลูกนี้ให้ฟุคุดะเล่นแล้วไม่ทำให้ผิดหวังครับเพื่อน โอ้สวยมาก อันนี้เลิกส่งหัวใจเลยนะครับ <laughs> มันไม่เล่นกันแล้วฝั่งตรงข้ามเขาแบบไม่เล่นกันแล้วนะครับโอ้โหดูฮะ กี้ยืนส่งกันไปส่งกันมาเอาแล้วไง ต้องเล่นต่อครับโอ้โหแล้วโดนตบไปอีกครับลูกนี้ อุ้ยแล้ว ฟุคุดะก็ยังไม่หยุดชูดครับ ไม้ตายพร้อมแล้วครับมิซึอิ โอ้ห่าง10คะแนนแล้วครับตอนนี้โอ้โหภาพแหลกเลยครับ แหลกไปเลยนะครับ แหลกไปเลยครับช่วงตอนนี้แบบมีเห็นแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับบอกกันใต้คอมเมนต์เยอะมากว่ามันกระตุกนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เกิดปัญหานี้เช่นกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็น่าจะอยู่กับที่ตัวเซิร์ฟนะครับเห็นคนเขาก็บอกกันมานะ มันก็จะมีอยู่บางช่วงนะแต่ไม่ได้เป็นทุกตานะสำหรับตัวผมอะ ดูเขาว่าให้มาครับจุนลูกนี้โอ้โหยึกยักโอ้โหโดนจุนเราตบเหมือนกันโอ้โหบล็อกกระจุยกระจายเลยทีมเรา <laughs> แย่งกัน MVP เลยครับงานนี้มิสี่ครับเปิด ulti แล้วชูดไปอีกแล้วลงไหมไม่เหลือครับโอ้โหนี่ยังแหลกอยู่เลยเนี่ย แต่สกอร์นำแล้วครับหายห่วงหายห่วงครับส่งหัวใจให้ไปอีกดอกครับ มากิ โอ้ โหน่าจะไม่เล่นแล้วครับดูครับลูคาว่ายืนสกรีน อาจจะมีปัญหากันในทีมไหมฮะ หากใครอยากขึ้นแรงไวนะครับ ให้ดูคลิปล่าสุดที่ผมลงเมื่อเช้านี้ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะครับ แนะนำครับดีครับ10ข้อเทพเคล็ดลับขึ้นแรงอย่างรวดเร็วครับ นี่ มากี่ครับติดแล้วลูกนี้ชูดแล้วโอ้โหผ่านมือจุนไปครับโอเคครับจบการแข่งขันครับเป็นฝ่ายของปื้มสเต็กนะครับที่เอาชนะได้21-12นะครับเรามาดูกันว่าผมจะได้ MVP ไหมน่าจะได้นะครับเพราะว่าชูดไปเยอะมากๆนะครับคนเดียวในทีมเลยเนี่ย ทุกคนเล่นดีหมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็คว้า MVP ไปนะครับเพื่อนๆสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ